สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละลาย Channel นะทุกคนนะฮะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกไม้มาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีที่นี่ที่เชียงใหม่นะครับเป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรกในชีวิต
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่าสาธุ
นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมา
สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
เที่ยวเชียงใหม่ด้วยกัน นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขออะไรก็ขอกับท่านต่อไปได้
subscribe ให้ช่องละลายด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยว จะไปเที่ยวไหน
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
กันนั้นนะครับเดี๋ยวลอง ต้องรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันทุกคน
ก็จะปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
พระประจำวันเกิด
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้าง
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัด วัดอะไรนะ วัดพระพระธาตุดอยคำนะทุกคน
ธาตุดอยค
ขึ้นมา
นะครับ วันนี้
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญจากท่าน
พาทุกคนมาทำบุญด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวกันไป
ว่าวันนี้ข้าพเจ้า
ทานกาแฟนั่งริมน้ำตกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับข้างในมันเป็นจังไดนะครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ที่นี่นะเชียงใหม่ ไปเรื่อยๆครับทริปสามวันทริปแรกทริปทริปอีสานอันนี้ทริปขึ้นเหนือ แล้วเราใต้เราก็ไปมาแล้วนะครับ เราต้องไปครบสี่ภาคนะครับ ดูดูกันดูกันแต่งตัวของแต่ละคน เรามาเหนือเราก็ต้องแต่งตัวให้มันเหมือนคนเหนือนะ ฟักแก้วริมน้ำนะครับ ไป วัดอุณหภูมิใส่แมส ผ่าน ไปกัน ทุกคนดูสิ บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยเลย มีน้ำมีอะไรอะไรน้ำตกเหรอ มีแพนั่งด้วยว้าว โอ้แม่เจ้า โอ้บรรยากาศดีมากเลยอะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่ารีสอร์ทสวนส้มเป่าเป่านะครับจะเป็นที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ของทริปเชียงใหม่ของเรานะครับ ก็มาทั้งหมด สี่ครอบครัวนะครับก็คือ ที่จะมีอยู่ประมาณสี่โดมนะทุกคนก็คือสี่โดมก็คือผมเหมาไปหมดแล้วนะนะครับถ้าใครมาคืนนี้คือเต็มนะครับ <laughs> เออก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับก่อนที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับผมติดต่อห้องเช่าได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ รีสอร์ท นะครับ นี่ทุกคนไหนดูที่นอน นี่ ไง นอนในโดมด้วยวันนี้ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ สำหรับการเที่ยวเชียงใหม่ที่ ม่อนแจ่มนะ มาถึงเชียงใหม่มันต้องถึงให้สุดนะครับที่สุดหยุดที่แม่นอะไรนะเรียกแม่นจ่อมเหรอ นะครับ ฮะ ม่อนแจ่มเอออะไรละไอ้ม่อนจ่อมม่อนแจ่มนี่แหละเหมือนปลาจอมบ้านข่อยแหละ โอเคนะครับทุกคนคือบรรยากาศดีมากเลยนะครับก็ดังผมเป็นเป็นสวนส้มนะทุกคนนี่นี่ข้างล่างเป็นสวนส้มนะครับหลังนั้นเป็นภูเขา นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ สี่โมงหน่อยๆ นะครับแต่บรรยากาศดีมากเลยทุกคนเย็นสุดยอดมากเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศใน อ่ารีสอร์ทนะครับว่า บรรยากาศมันน่าจริงๆนะทุกคน ต้องลองมา นี่ก็เป็นโดมที่เราจะนอนคืนนี้ทุกคนโอ้โหดูสินอนดูดาวอะโอ้โหสุดยอดอะนะครับ ราคาก็พอเอาเรื่องอยู่นะนะครับ อันนี้ก็เป็นโดมส่วนตัวนะทุกคนมันจะเป็นแบ่งเป็นล็อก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 นะครับมันจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฮัลโหล อันนี้ก็เป็นอีกอีกโดมฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสมาชิก นะครับเดี๋ยวจะข้ามมา อืมโอ้โหมันบรรยากาศทุกคนดูดิ สุดยอดมาก Amazing Thailand Fever นี่ดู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 คุณ โน่นสมาชิกกันแล้วกันนอนนอนแล้วฮะนอนแล้วคิดดูฮะตอนนี้สี่โมงเนี่ยคือนอนห่มผ้าแล้วในโดมอ่ะคิดดูดิมันเย็นแค่ไหนนะครับ คือทุกคนคือเรามากันสี่ครอบครัวนะครับแต่ว่าเราก็จะแบ่งกันนอนโดมใครโดมมันนะทุกคนก็คือเอาไปว่ารีสอร์ทนี้คือครอบครัวนี้ คือพวกเราเหมาหมดอ่ะ เอ็นอันนี้อันนี้อีกโดมหนึ่ง อันนี้อะไรสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ
อันนี้ก็อีกโดมหนึ่งนะครับก็คืออีกครอบครัวหนึ่ง โอ้โหโอ้ย แจ๋วเลย ไปจัดมาแล้ว อย่างซี่ไม่ต้องถอน เฮ้ยมาตรงนี้ก็เย็นดีป่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนี้ก่อนทุกคน โอเคเดี๋ยวพาไปดูในโดม นี่ ไง ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยบาทต่อคืนนะทุกคน อันนี้มีม่านปิด อันนี้มีม่านก็จะเป็นนี้นะครับมองไปก็จะเห็นภูเขานะครับเป็นสวนส้มนะครับ ปิดม่านหน่อยก็ นี่คัดเพิ่มความคลาสสิกเข้ามาหน่อย นี่ไง อ่าไงล่ะ นี่ ไง พันสี่พร้อมอาหารเช้า เครื่องดื่ม
พันสี่เก้าสิบเก้า
นะครับ ก็คือก็โอเคนะทุกคนนะครับบรรยากาศก็โอเค นะครับที่นอนก็ ถือว่านิ่มมาก นะครับ คุณรีวิวให้เขาทำไมมาเนี่ย อันนี้ห้องน้ำ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะฝักบัวน้ำอุ่น เนาะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับรวมเป็นเหมือนเป็นล็อกๆในห้องผมเนาะ ไป อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องเมื่อกี้ที่ผมข้ามมานะครับ ไปอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับก็คืออันนี้ก็เก็บกินได้นะทุกคนอันนี้ผมก็ซื้อไปหมดแล้วนะครับ คือมาแล้วก็เก็บกินฟรีเลยนะครับไม่อั้น มา โอ้ คือหนาวอ่ะเย็นมาก อันนี้ก็อีกโดมหนึ่งทุกคน อันนี้ก็โอเคนะ เออแต่รุ่นจะครอบครัวใหญ่ โดมนอนได้สามคนนะครับโดมนอนได้สามคนนะแต่ว่าเพิ่มเตียงเพิ่มเตียงก็อีกราคาหนึ่งนะครับ
เอาอีกสามร้อย
เพิ่มอีกสามร้อย อันนี้สมาชิก
ข่อยสิเรียนหนังสือหมู่ก็มากวน
ใช่ล่ะ อ้าวโอ้ไปแล้วครับผม <laughs> ไปไปมองไหม ไปแล้วไปต่อ นะครับ อันนี้ก็อีกโดมหนึ่ง เอาน่าคือสี่โดมนี้ผมเหมาหมดแล้วนะทุกคนทุกคนมาคือเต็มแล้วนะครับ โอเคเนาะ นะครับ มาพาดูดูข้างหน้าข้างหน้ารีสอร์ท เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรีสอร์ทที่นี่นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศใน ในละใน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  ในรีสอร์ทนะครับจะมีที่นั่ง พัก บรรยากาศเย็นๆรับลมชมวิวนะครับได้ตามอัธยาศัยนะครับ คือบรรยากาศดีมากทุกคน ด้านล่างนี่เป็นสวนส้มนะครับเป็นของรีสอร์ทเองนะครับก็คือเราเช่าแล้วเราก็คือเรากินกินได้หมดเต็มที่นะครับเก็บกินได้ ฝั่งโน้นก็เป็นกดจุดกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์นอนได้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับแต่ไม่รู้ว่ารีสอร์ทเดียวกันหรือเปล่านะ คือทุกคนอยากจะบอกว่าคือเชียงใหม่แบบบรรยากาศดีมากเลยทุกคนดูนู่น โอ้อยากจะเห็นข้างบนนู้นนะครับนู่นข้างบนจะเป็นเป็นแค่เป็นรีสอร์ทอีกนะทุกคนนู่นข้างบนนะครับ เป็นโดมโดมเป็นโดมนะครับนู่นบนสุดเขาเลย คือยิ่งสูงยิ่งบรรยากาศดีทุกคนแต่ว่า นะอยากให้ลองมานะครับคือเราจองไม่ทันเราก็เลยได้ได้ที่นี่นะครับ สวนส้มเปาเปานะครับ นี่เลยนะครับ ติดต่อที่ช่อรีสอร์ทได้นะครับ เราจะทำการรีวิว มาแบบคนมามาเชียงใหม่มันต้องแต่งตัวมันแบบเชียงใหม่หน่อย
ติ๊กนอนหลับเหรอ
เข้าคอนเซปต์หน่อยนะครับฮะ
ติ๊กนอนหลับเหรอ
บอได้เหรอเอ่ย
มาเก็บสตรอเบอรี่บอกติ๊กมาเก็บสตรอเบอรี่จะไปเก็บสตรอเบอรี่
โอเคนะครับทุกคนต่อเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับผมจะพาทุกคนไปเก็บ ส้มสดๆจากต้นเลยนะครับมากินกันแบบให้มัน สะใจกันไปเลยนะทุกคนนะกินให้มัน ที่แข่งกันไปเลยนะครับ นี่ทุกคนดูลูกส้ม นี่นี่นี่ส้มเห็นบ่นี่ ส้มสดๆจากสวนเลยนะเนี่ยอ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนต้องไป เก็บส้มกินกันนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอตัวไปเก็บสตรอเบอรี่กินก่อน นะครับไปสตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่กันนะครับแต่ว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
หาเว้ย
มันยังไม่ สตรอเบอรี่มันยังไม่มันยังไม่ไม่ไม่
อันนี้คือไม่ได้พ่นยาครับ
ไม่ได้พ่นยานะครับอันนี้คือกินได้เลยใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ สามารถกินได้เลยค่ะ
โอ้โห
ลูกเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าสดๆจากต้นเลยนะคะนี่
สดๆจากต้นนะครับ
ซิมบอ
ซิมบ่ครับ
นี่ นี่
สดจากต้นนะครับสดจากไร่เลย
หนูได้ขนาดนี้แล้ว
เยี่ยม
นี่
โอ้ยสวยเหมือนคนเก็บเลยเนาะ โอ้ย
ญาติไม่ได้ออกกล้อง
อันทำไมคนเชียงใหม่พูดลาวจ้อยๆเลยครับ ฮะให้พูดอีสานจ้อยเลยคนลาวไอ้ยคนเชียงใหม่เนี่ย เออเจ้านี่
ลูกครึ่งผสมเจ้า
อืม โอเคทุกคนนะครับตอนนี้เราก็จะพา จะไปเก็บส้ม กันนะครับ ไป อันนี้คือด้านล่างจะเป็น ต้นส้มนะครับ <coughs> ไปไป
เป็นข้างล่างแล้วมันจะมีลูก
ใช่ คือส้มนี่คือเราสามารถเก็บกินได้ฟรีนะครับเพราะว่าผมเหมาไปหมดแล้วผมซื้อหมดแล้วเนี่ย ไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยห้าไร่เนี่ยภูเขาทั้งลูกผมซื้อหมดแล้วนะครับคือใครมาก็ถามว่ารู้จักน้ำไหมนะครับ เก็บกินฟรีเลย
ก็อาจจะบอกไม่รู้ค่ะ
เออถ้าบอกไม่รู้จักคือก็คือไม่ใช่แล้วแหละทั้งนั้นนะครับ <laughs>
แล้วมีคนอยู่ข้างล่างด้วยเหรอ
ไหน
ข้างหลัง
เขาเอาไว้ปูให้ไปถ่ายรูปเฉยๆ ก็คือจะกินได้เก็บถ่ายรูปได้นะครับนี่ครับส้ม
แต่นี่มันไม่ได้รดน้ำป่ะ
อืมมันมันขาดน้ำอะ
อืม
คือส้มมันก็เริ่มจะวายแล้วแหละทุกคนนะครับก็
เหมือนมันขาดน้ำอ่ะ จะกินยังไงนะ
เนี่ยส้ม
ขาดน้ำป่ะ
เออ
อืมเนี่ยถ้ารถมันก็งามแล้วไงเจ๊
นี่ หวานมากเลยส้ม เนี่ย ดูส้มดกมาก ดูดูดิ อืม ดกมากเลย อือหือ นี่ อืม เก็บกินได้เลยนะทุกคน กินเท่าไหร่ก็กินไปเลยนะครับ มีปัญญากินกินกินไปเลยนะครับ หวาน สด อือหือ หอมมาก อืม นี่ เขาจะมีจุดให้ถ่ายรูปด้วยนะทุกคนในสวนนะครับ วันนี้นี่นี่ นี่ นี่เขามี <laughs> ให้นั่งให้ยืนให้ยืนขึ้นเก็บด้วย ในสวนส้มไม่มีกระโจมไหมแต่ทุกคนโอ้โหส้มดกมากดูดิ คุ้มแล้วฮะที่ทริปนี้คุ้มอยู่ สวัสดีเช้านี้ที่ม่อนแจ่มนะครับ โอ้โหทุกคนดูบรรยากาศตอนเช้าที่ม่อนแจ่มดิ สุดยอดอะ สุดยอดจริงๆคือสุดยอดบนเขานะครับ หนาวจริงๆบรรยากาศโคตรดีอะทุกคนดูดิโอ้ย ยอมรับว่าตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับที่ได้มาที่เชียงใหม่ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับสวนส้มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืนโคตรหนาวเลยตอน คือแบบ คือแบบหนาวมากอะเมื่อคืนน่าจะติดลบอยู่ไม่ใช่ติดลบดิเมื่อคืน น่าจะอยู่ที่สิบสิบสามองศามั้งเมื่อคืนนะทุกคนเย็นแบบเย็นสุดอะต่ำสุดคือสิบสามองศาเมื่อคืนอะ แล้วคิดดูสิบสามองศาดิ มันต้องพูดถึงว่าจะอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำนะครับ อาบอยู่ โอ้ โอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวนะครับเราก็จะเดินทางกลับปราจีนบุรีแล้วนะครับทุกคน แต่ก็จะออกสายๆหน่อยเพราะว่ามันมันยังหนาวอยู่นะครับเราเอาบรรยากาศที่นี่สัก สี่ห้าชั่วโมงก่อน นะครับเดี๋ยวก็เดินทางกลับเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะครับ <laughs> มาเชียงใหม่ทั้งทีมันต้องให้อยู่ให้นานๆนะ โอเคเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวก็จะ อาจจะแวะ เที่ยวเรื่อยๆนะครับแวะทางกลับเดินกลับแวะเรื่อยๆนี่ดิ นั่งบ่อาบ มันหนาวเนาะ อันนี้เป็นที่พักนะครับ แล้วก็โอเคนะทุกคนสวยสวยสวยนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่ เชียงใหม่อยู่นะครับก็แวะเล่น เครื่องเล่นอยู่ที่บนบน บนเขานะครับ ก็จะมีเครื่องเล่น ผาดโผนนะครับเยอะแยะเลยครับทุกคน <laughs> มาเสียวมากดูดิ มีจักรยานจักรยานปั่นด้วย น่าเล่นทุกคนน่าเล่นมากบรรยากาศก็ดีดี โอเคเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เด็กตัวน้อยนะฮะ มาแล้ว
แล้วเขามีเทรนเนอร์มาด้วย
มันนี่ดีป่ะ เก่งครับ
น้องเคนน้องเคนไม่เอาหรอก
นู่นไงนู่นไง
ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไง
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เหรอ
เออมันเบรกทำไมเราไฟมาเลยต้องเบรก
มันเบรกเองเหรอ
เออ
นี่หรือเราทำ
เบรกทำไมไม่ต้องเบรกไปเลย
ไปไปไป
มันช้าเว้ย
แล้วน้ำแข็งสิบล้านแต่เท่านี้
จักรยานลอยฟ้า ไปลุยขึ้นรถ